สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็มีข่าวดีมาบอกให้กับนักเรียนนักศึกษากันนะคะ ได้มีมติให้เตรียมลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท หลังจากที่รอบแรกนักศึกษาและนักเรียนนั้นไม่ผ่านเกณฑ์ รอบนี้คนไทยไม่ทิ้งกันได้เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาและนักเรียน และอาชีพอื่นๆ ได้ลงทะเบียนกันนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช ได้เผยมติครม.เห็นชอบขยายจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยา ผู้ประกอบอาชีพอิสระเพิ่มมากขึ้น โดยการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เมื่อคุณสมบัติของคุณตรงตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังได้กำหนดแล้ว ก็จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยมีเงื่อนไขว่าผู้รับเงินเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลือในครั้งแรก เราไม่ทิ้งกัน ระบบจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลตามขั้นตอนต่อไป เมื่อข้อมูลของคุณมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้แล้ว ระบบก็จะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน โดยจะจ่ายตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม ปี 2563 นี้ นางสาวจุฬาลักษณ์เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช ได้เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีมติเห็นชอบให้ขยายจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยา มาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากโควิดของกระทรวงการคลังครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว หรือว่ากิจการส่วนตัวค้าขาย และนักเรียนนักศึกษาที่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป ณ วันที่ได้ลงทะเบียน ทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลังได้กำหนด จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน โดยผู้ที่มีอาชีพดังกล่าวนั้นสามารถลงทะเบียนรับเงินได้ที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เมื่อผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังได้กำหนดให้แล้ว ก็จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือเป็นระยะเวลา 3 เดือน ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษา และผู้ประกอบการอาชีพอิสระต่างๆ หลังจากที่พลาดในการลงทะเบียนรอบแรกแล้ว ก็จะมีโอกาสได้ลงทะเบียนในรอบที่ 2 ในครั้งนี้ ใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ก็ขอให้ท่านติดตามข่าวสารตอนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่า ทางครม.ได้มีมติให้เปิดลงทะเบียนวันไหน เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เป็นเกษตรกร ก็แอดมินก็ได้ทำคลิปในตอนแรกลงไปให้แล้วนะคะ ก็กลับไปดูคลิปแรกเลยนะคะ ว่าเราไปตรวจสอบสถานะเกษตรกรของเราตรงไหน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นเกษตรกรรายใหม่ ให้เราเข้าไปที่ www.kasettrakornyiawya.com นะคะ สำหรับใครที่พลาดสิทธิ์ในรอบแรกแล้ว ก็แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับรอบที่2นี้ ขอให้ทุกท่านนั้นได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ด้วยกันทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนทุกอาชีพ ทุกการประกอบการ ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดกันทั้งนั้น แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ทุกการรับฟังนะคะ